สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Mookie Mukkarin ทุกคนนะคะ วันนี้มากับลุคผมสั้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใกล้จะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วใช่ไหม ก็มีหลายๆคนขอมาว่าอยากได้ makeup look ที่แบบไปเดทอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไม่อยากให้มันเรียบจนเกินไป อยากให้มันดูมีสีสันดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ มุกกี้ก็เลยพยายามสรรหาอะไรใหม่ๆมา ซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมาเนี่ย Too Faced ออก palette ใหม่คือ Too Faced Chocolate Bonbons Palette นั่นเองนะคะ ก็มุกกี้รู้สึกว่ามันเหมาะกับวาเลนไทน์มากๆเลยอะ่ะ ใครที่อยากจะซื้อให้แฟนวาเลนไทน์มุกกี้ว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ ก็จะใช้สีโทนแบบชมพูตรงนี้ แล้วก็จะมีแซมตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็วันนี้แสงมันค่อนข้างแรงนะคะ สีมันอาจจะดูแจ่มมาก แต่ว่าในกระจกเวลามองเนี่ยมันไม่แจ่มมากเท่าไหร่นะคะ ก็ลองไปดูกันว่ามันจะโอเคไหมแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ ลง foundation วันนี้มุกกี้ใช้ The All Star นะคะ ก็จะแต้มไปตามจุดต่างๆ แล้วก็จะใช้การ blend นะคะ โดยการใช้ Beauty Blender เหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าไม่ใช้ Beauty Blender แล้วรู้สึกว่าชีวิตยากขึ้นมากเลยนะคะ แต่ว่าพอมี Beauty Blender ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ คอนซีลเลอร์วันนี้เลือกใช้ของ เอ็กซ์ นะคะ ใช้ดีมาก ใช้สีเหลืองใต้ตาแล้วก็สีม่วงในการไฮไลท์ค่ะ ก็จะแต้มไปที่ใต้ตาเลยนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์สีเหลือง แล้วก็ blend ทั่วๆโดย Beauty Blender นะคะ หลังจากนั้นมุกกี้จะใช้นะคะสีม่วงนะคะ ซึ่งเป็นสีในการให้ความสว่างนะคะเขาก็จะบอกว่าเหมือนคิมคาเดเชียนนะประมาณนั้น สีม่วงนี่ก็จะตามจุดนะคะโหนกแก้มต่างๆ แล้วก็ blend เหมือนกันค่ะ ติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ ของบอกต่อนั่นเองมุกกี้จะเลือกใช้เป็นเบอร์ L นะคะ เพราะว่าจะเหมาะกับโครงตาของมุกกี้มากที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะ ลงแป้งฝุ่นเป็นของชูเอมูระนะคะ เซตให้ทั่วเลยเพื่อไม่ให้รองพื้นเยิ้มระหว่างวันค่ะ contour นะคะ โดย contour powder จาก Topshop นะคะ ถือว่าเนื้อดีมากเลยนะ สำหรับตัวนี้มุกกี้ชอบมากๆเลยค่ะ การแต่งตาวันนี้นะคะ ใช้ Too Faced Chocolate Bonbons Palette นะคะ มุกกี้ก็จะเลือกใช้สีชมพู สีทอง แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะใช้สีชมพูบานเย็นในการเติมสีสันให้กับตาในวันนี้ค่ะ สีแรกนะคะ จะลงสีชมพูอ่อนให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ แล้วก็ blend ไปทั่วๆเลยค่ะ หลังจากนั้นใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงที่กลางตาถึงปลายตานะคะ แล้วก็ blend ไปอีกนั่นเองนะคะ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มอย่างที่มุกกี้บอกเนาะนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มในการ blend เนี่ยค่ะ ก็สังเกตว่ามันจะเข้มขึ้น แล้วก็เน้นหัวตานิดนึงด้วยสีชมพูนะคะ มุกกี้จะย้ำรู้สึกว่าใช้แปรงมันไม่ค่อยติดนะคะ เพราะว่าแปรงมุกกี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มเนี่ยในการคัดเบ้าแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้แปรงที่สะอาดนะคะ blend ออกจากกันนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ามุกอยากให้ตามันดูมีมิติมากขึ้น ใช้สีชมพูบานเย็นในการย้ำที่หัวตา แล้วก็ทำให้ตาดูสดใสมากยิ่งขึ้นตามนี้เลยนะคะ เขียนอายไลเนอร์กันนะคะ ใช้เป็นเมลินดาตัวนี้เขียนจากปลายถึงกลางตานะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้อายไลเนอร์น้ำนะคะ เขียนด้านบน ให้ wing ออกเล็กน้อยนะคะ ไม่มากจนเกินไปนั่นเอง จากนั้นนะคะใช้เขียนคิ้วของ Mariska นะคะมุกกี้ชอบมากเขียนที่ปลายคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเขียนมาที่หัว แล้วก็ใช้ spoolie นะคะ ซึ่งเป็น แปรงที่อยู่ด้านปลายของดินสอเนี่ยค่อยๆ blend ให้มันเข้าหากัน แล้วก็ให้ดูนวลเนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นมุกกี้ก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะ Heavy Rotation นะคะ ปัดที่หัวคิ้ว เพื่อให้สีดูอ่อนลง แล้วก็ทำให้คิ้วดู smooth ขึ้นค่ะ ขาดไม่ได้นะคะสำหรับขนตาปลอมวันนี้มุกกี้ใช้ On Baby Lashes นะคะเบอร์ Glam It Up มันจะแบบว่าตรงหัวตาบางๆ แล้วก็ปลายตาค่อนข้างงอน แล้วก็หนานิดนึงนะคะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวจะติดให้ดู แล้วก็เห็นไหมคะว่าออกมาก็จะดูแบบว่าไม่เวอร์จนเกินไป แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเนื่องจากมาจากขนมิงนั่นเองค่ะ Blush on วันนี้นะคะใช้ของ Max Factor นะคะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะเขาบอกว่าเหมือน Hourglass มุกกี้ว่ามันน่ารักมากเลยนะสีที่ออกมาแล้วก็ปัดบริเวณหน้าแก้มให้ดูหน้าเด็กลง แล้วก็นอกจากนั้นนะคะใช้ Hourglass Ambient Light Palette นะคะลงใช้สีที่เป็นสี neutral นิดนึงเนี่ยปัดให้ทั่วหน้าเหมือนเป็นการ setting แป้งไปในตัวด้วยนะคะแล้วก็ใช้สีอ่อนนะคะสีสว่างที่สุดใน palette เนี่ยนะคะไฮไลท์ในส่วนของโหนกแก้มนะคะสันจมูกต่างๆนั่นเองมันทำให้หน้าเราดูปังมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นนะคะเน้นหัวตากันนิดหนึ่งด้วยวิงวิงสีทองนะคะเงินเงินเนี่ยจากมิสทีนค่ะ ต่อจากนั้นนะคะทาลิปกันด้วย Lime Crime สีแบเบเท่นะคะซึ่งสีนี้เนี่ยมุกกี้ชอบมากมันจะเป็นสีนูดออกแบบส้มชมพูนะคะทาแล้วแบบว่าได้ทุกโอกาสเลยนะคะแล้วก็ดูสุภาพด้วยค่ะ ฉีดน้ำหอมกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้เป็น Prada Candy นั่นเองนะคะมุกกี้รู้สึกว่าถ้าเราไปเดทเนี่ยเราจะต้องแบบว่ามีกลิ่นหอมนิดนึงนะคะหลังจากนั้นก็จะม้วนผมนะคะแล้วก็จะได้ Final Look ประมาณนี้เลยนะคะมุกกี้ว่าลุคนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไป Valentine's Day นะคือจะไปไหนก็ได้ดูเป็น everyday look ที่ดูหวานๆใสๆนะคะ Final Look ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะ
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะกับลุคนี้ชอบกันไหมนะคะ ก็อยากจะบอกว่ามุกกี้ไม่ได้เป็นคนที่แต่งหน้าโอ้โหแบบเก่งเวอร์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเป็นคนตาหมวยที่เออแต่งขึ้นมาแล้วมันก็ดูตาโตขึ้นดูดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะมุกกี้รู้สึกว่าการแต่งหน้ามันคือการสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าการหลอกตัวเอง แต่ว่ามันเป็นการเติมแต่งให้ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นเองนะคะสำหรับผมมุกกี้ก็ม้วนๆเอาแบบนี้แหละเนาะก็ง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ใครอยากได้คลิปอะไรคอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจริงๆช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันก็พยายามจะทำคลิปให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งคลิปเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ติดตามมุกกี้ได้ทาง Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Mookie Mukkarin นะคะแล้วก็บล็อก mookiemukkarin ดอท คอม นั่นเองสำหรับวันนี้มุกกี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ